เฮาซื้อกับข้าวกินน่ะ มันแพง บางเทื่อก็บ่แซ่บอย่างงี้มันแล้วเฮาก็มีความต้องการเฮาคือบ่เฮ็ดกินเองซะให้มันแล้วถ้าบ่ซื้อเลขจักงวดหนึ่งอาจจะได้ของใส่ไก่ก็ได้เนาะ
โอ้แม่นอีหลีเลยเนาะเอื้อยเนาะ
เลี้ยงปลาประมาณ100กว่าตัวกบนี่ก็100 200อยู่ค่ะ มันเป็นที่แนวคิดมากกว่านะคะว่าเฮาอยากเฮ็ดเองบ่หรือว่าคิดว่าเฮ็ดบ่ได้มันก็บ่ได้แต่ที่จริงน่ะมันเฮ็ดได้เบิดล่ะค่ะก็ถามว่าพร้อมนี่ก็คือใจเท่านั้นเด้ค่ะ เงินนี่ก็เป็นรองเอาเฮ็ดส่ำกำลังเฮามีเนาะค่ะเนาะก็บ่มีหยังถ้าบ่ขี้คร้านเฮ็ดได้เบิดค่ะ
ปัญหาใหญ่นี่คือความขี้คร้าน
แม่นค่ะเจ้าของกินหยังปลูกอันนั้นปลูกทุกอย่างที่กิน อันไหนบ่กินก็บ่ปลูก
โอ้มาแล้วมาแล้ว นี่เทิงปลาเทิงกบค่ะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องผู้จัดการแหวคนสวยนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้สิพามาเอาไอเดียนะคะ ตู้เย็นข้างบ้านค่ะ ในพื้นที่อ้อเจาะนะคะ พี่น้องคะ หลังบ้านเนี่ยค่ะนี่ที่เห็นนะคะ เป็นคลองไส้ไก่ละกะ พื้นที่ซ้ำนี่นะคะ มีทุกอย่างค่ะพี่น้องนะคะพิกัดมื้อนี้อยู่ที่บ้านดอนเสาหงค่ะตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่กับพี่กัลยานะคะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปพูดคุยกับเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือมาเฮ็ดจังซี่เพิ่นบ่เสียดายพื้นที่เพิ่นบ่เนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะพี่น้อง
ต้องการความช่วยเหลือ
ต้องการความช่วยเหลือบ่มีกับข้าวเที่ยง <laughs> พี่กัลยาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจับง่ายแท้
สวัสดีค่ะ
อู้เชื่องแห้งพี่ อุ้ยเลี้ยงแบบนี้เลยเบะเลี้ยงแบบเปิดเผยเลย
ค่ะต้องปล่อยเขาตามอิสระเลยค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาก็มีความสุข
โอ้
นี่ปล่อยไปได้
กบจักเดือนค่ะพี่นี่
ประมาณ4 เดือนค่ะ
ประมาณ4 เดือน
ค่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ใหญ่แฮงเนาะเพราะว่าเขาเลี้ยงตามธรรมชาติเนาะก็ปล่อยเขาอยู่กินแบบนี้ล่ะค่ะ กินกับปลาดุกค่ะ เพราะว่าเลี้ยงกับปลาดุก <laughs> เลี้ยงคู่กันไปเลยค่ะ
ค่ะ เอ้าพี่กัลยาให้อาหารแบบใดนี่เพิ่นคือกระโดดมากินในมือเลยแหมพี่เอาลองเบิ่งค่ะ เบิ่งล่ะลองย่อนลงไปให้เพิ่นกินเบิ่งล่ะเพิ่นสิโดดขึ้นมากินบ่เหรอ
กัดอีหลี
เป็นจังไดพี่
โอ้ยเจ็บอยู่เด้ค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเอาอีหลีตัวนี้
โอ้สายโหดเลย
สายโหดค่ะ
โอ้ โอ้พี่น้องต้นคลิปเปิดมากอะแบบตื่นเต้นแล้วเนาะค่ะพี่เนาะ
โหดมันฮา
ค่ะ
อุ้ย
เอาพี่กันคะคลองนี่มีความลึกเท่าไหร่คะ
ลึก50ค่ะ กว้าง90นะคะ อันนี้คือเฮ็ดแบบมินินะคะ เพื่อที่ว่าเฮาได้ใช้น้ำรดต้นไม้เฮาไปนำนะคะบ่ได้เน้นว่าต้องเลี้ยงเยอะแยะนะคะ เพราะเลี้ยงปลาประมาณ100กว่าตัว
โอ้
ก็กบนี่ก็100 200อยู่ค่ะ แต่เพิ่นมีเพื่อนบ้านซอยเอาไปกินนำนะคะ ก็เลย <laughs> เหลือซ้ำนี้
โอ้
เลี้ยงซอยเพื่อชาวบ้านนำเด้อค่ะบ่แม่นเลี้ยงกินแต่ผู้เดียวเด้อค่ะทางนี้
โอ้หมายถึงว่าเลี้ยงแล้วได้แบ่งปันพร้อม
ค่ะ
แบ่งปันนี่เฮายื่นไปให้เขาหรือกระโดดไปหาเขา
มันเขากระโดดเข้ามาเลยค่ะบ่แม่นอันจำหนึ่งเด้อ้ค่ะ
โอ ค่ะ
แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะซอยถือว่าทำบุญไปในตัว
ค่ะโอ้แต่ว่าเพิ่นอยู่แบบนี้เพิ่นก็ม่วนเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็กระโดดขึ้นลงกันอยู่นำหมู่นี่แหละ
โอ
อยู่กัน้แบบมีความสุขในตามอัตภาพ
ค่ะเอาพี่กันคะพื้นที่รวมทั้งบ้านเลยอยู่นี่น่ะประมาณเท่าใดคะเอื้อย
พื้นที่งานเคิงค่ะ
งานเคิง
งานเคิงเทิงปลูกบ้านนะคะ
อืม
เทิงปลูกบ้านนำ
เว้าง่ายๆหม้องคลองมินินี่ก็คือเป็นพื้นที่หลังบ้าน
แล้วก็เฮ็ดสวนนำ ใช่ค่ะ
เปิดประตูหลังบ้านออกมาว่าแม่นไปตลาด
<laughs> ก็อยู่ข้างเตาก็มีผักสวนครัวครบนะคะมีพริกบักเขือ
โอ
ทุกบัก้นาว
เอาเป็นหยังพี่กันคือมีแนวคิดแบบว่าอยากเฮ็ด ผสมผสานนี่นะคะ
ตอนแรกอะมันเป็นเพราะว่าเราซื้อกับข้าวกินน่ะมันแพงอย่างอาหารตามสั่งเนี่ย ถ้าอันนี้ก็คือ50 60เราจั่งได้กินเนาะ บางเทื่อก็บ่แซ่บอย่างงี้มันแบบเราก็มีความต้องการเราคือบ่เฮ็ดกินเองซะให้มันแล้วอย่างงี้นะคะ
อืม
มีความว่า อยากทำกินเองอยาก ปลูกเองเฮ็ดกับข้าวกินเองอย่างงี้นะคะแต่ก่อนนี่มีแต่ซื้อกินตลอด
แต่ก่อนนี่อยากกินหยังก็พู้น
ค่ะบ่เคยแทบจะว่าบ่เฮ็ดกับข้าวเลยค่ะเตานี่เหงาไปเลยมีแต่ว่าก็บ่เฮ็ดกับข้าวกิน เพราะว่าทุกมื้อนี่ของมันแพงทุกอย่างแพงเบิดแล้วเราก็ปลูกได้เรามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเราก็สามารถเฮ็ดได้เนาะ
ค่ะ อื
บ่ก็เลยเปลี่ยนความคิดที่จะ
ม
ปลูกเองกินเองทำกินเองเพื่อสุขภาพเรานำเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วพี่กันบ่เสียดายพื้นที่บ่เอื้อย
ถามว่าเสียดายมันบ่เสียดายค่ะเพราะว่าเราตรงนี้มันเป็นความสุขของเราอีกอย่างหนึ่งเป็นความสุขเพราะว่าเราออกมาเราก็ได้ออกกำลังกาย ดูแลต้นไม้ ดูแลสัตว์เลี้ยงนี่ก็ถือว่าสัตว์เลี้ยงเนาะ <laughs> มันก็มีอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติมันมีความสุข การที่ ต้นไม้ที่เราปลูกมันเจริญงอกงามไปแต่ละมื้อเราได้ดูได้แลมันนี่ก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะมันบ่ได้เป็นภาระมากมายเพราะว่าเราเฮ็ด ส่ำพอกินบ่ได้เฮ็ดเพื่อเป็นธุรกิจหรือว่าอิหยังก็ มันอันนั้นมันเป็นภาระแต่อันนี้เราเฮ็ดเพื่อกินเฉยๆค่ะ
ค่ะโอ้เว้าง่ายๆที่เราเฮ็ดอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยเขามาแบ่งเบาให้เราด้วยซ้ำไปเนาะค่ะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะแม่นเราปลูกเทื่อเดียวเนี่ยอย่างต้นมะเขือนี่เราก็ อยู่กินได้นานนะคะ เพราะว่าพอเวลานั้นมากอะ บำรุงต้นเขาใหม่พอเขาแก่ก็ ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เขาเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ มันบ่ได้ปลูกบ่อยนะคะพริกก็เหมือนกัน อยู่ได้นานค่ะ ปลูกทีเดียวกินได้นาน
ค่ะก็คือเว้าง่ายๆว่าหนูเห็นหลังบ้านเอื้อยแล้วหนูนึกถึงแบบว่าหลายๆคนที่มีพื้นที่หน่อยนะค่ะ นี่ก็คือถือว่าเป็นอีกไอเดียหนึ่งแนวทางเลยแหละหนูว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ให้กับอีกหลายๆคน
ใช่ค่ะ ขึ้นก็ยังมันเป็นที่แนวคิดมากกว่านะคะว่าเราอยากเฮ็ดเองบ่หรือว่า คิดว่าเฮ็ดบ่ได้มันก็บ่ได้แต่ที่จริงน่ะมันเฮ็ดได้เบิดล่ะค่ะ ยิ่งพื้นที่น้อยมันยิ่งลดภาระการที่ว่ากว้างเราก็ต้องเอาหญ้าหลายแม่นบ่ต้องถากหญ้าหลายนี่มันแคบโอเคเอาปลูกซะเต็มพื้นที่หญ้าก็บ่ต้องเกิด
ค่ะ
<chuckles>
โอ้สุดยอดอีหลีนะคะนี่
อืม
นี่ค่ะนี่ก็คือหลังบ้านอีหลีเลยค่ะนั่นคือห้องน้ำเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
เปิดประตูออกมาก็สิมีที่นั่ง โอ้ที่นั่งเพิ่นก็เก๋แฮงเด้อ
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> โอ้เว้าง่ายๆนี่คือเปิดประตูออกมานี่ก็เหมือนกับว่าเป็นแหล่งความสุข
ค่ะ
เนาะค่ะเอื้อยเนาะ โอ้เอาเอื้อยคะอยู่นี่เลี้ยงปลาอีหยังแหน่คะแล้วก็เลี้ยงอีหยังแหน่เอาเลี้ยงสัตว์หยังแหน่
เลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาดุก
ปลาดุกแล้วก็ ที่จริงอะเลี้ยงปลากดนำแต่ว่า <chuckles> สงสัยเพิ่นจะกินกันเองอะค่ะมันหมดไปแล้ว
อื ม ค่ะ
เลี้ยงปลานิลก็เบิดล่ะปลานิลมันตัวน้อยมันบ่ใหญ่ก็โอเคบ่ใหญ่ก็ ปรับเปลี่ยนไปตามเนาะเลี้ยงกบ ตอนนี้เหลือแต่กบกับปลาดุกจ้ะ
ค่ะเอาเฮ็ดมาได้จักเดือนล่ะคะนี่
เลี้ยงกบเลี้ยงปลานี่ประมาณ4 เดือนค่ะ
4เดือน
เพราะว่าตั้งแต่เริ่มปลูกบ้านก็เริ่มเฮ็ดคลองเฮ็ดหยังขึ้นมาเนาะปลูกหญ้ากว่ามันจะออกมาเป็นเหมือนกับธรรมชาติที่กบปลามันจะอยู่ได้แบบนี้มันก็ต้องเราต้องเริ่มพร้อมๆกันไปเลยเพราะว่าถ้า เฮ็ดคลองก่อนกว่าเขาจะมีธรรมชาติของคลองที่มีหญ้ามีอิหยังแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาค่ะมันบ่แม่นว่า
อ๋อ
มันจะนี่คือกว่าหญ้าจะเลื้อยลงน้ำอิหยังเพื่อให้กบได้อยู่จั่งซี้นะคะ
ค่ะ
มันก็ต้องใช้เวลา
บาดนี้เฮาเอาไอเดียคลองนี่มาแต่ไสเอื้อยเป็นหยังคืออยากขุดคลอง
โอ้ยก็เบิ่งผู้จัดการแหวนนี่ล่ะค่ะเป็นแบบว่าแรงบันดาลใจเลยนะคะว่า
แม่นบ่ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดคือเฮ็ดเป็นตาอยู่แบบมีความสุขเพราะว่าไป
อืม
บ้านผู้จัดการมาแล้วมีความรู้สึกว่าโอ๊ยเราก็สิเฮ็ดคือกันพื้นที่น้อยๆเราก็เฮ็ดได้จั่งซี้นะคะแต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วมีก็เป็นผลตอบรับที่พอใจนะคะพอใจืในตรงนี้เพราะว่าเรามีต้นไม้พอได้รดน้ำกันไปแต่ละมื้อแต่ละนี่
อ ม ค่ะ
ก็โอเคอยู่ค่ะ
โอ้เป้าหมายเอื้อยเพิ่นชัดเจนเด้อค่ะพี่น้องก็คือลด
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการกินการซื้อ
ใช่ค่ะ
เนาะค่ะเอื้อยเนาะเอาได้ผลอีหลีบ่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ได้ผลค่ะได้ผล พื้นที่เล็กน้อยก็สามารถเฮ็ดได้ค่ะได้ผลจริงๆตรงนี้ก็ปลูกแตงปลูกหยังยังบ่ทันได้ใหญ่เนาะก็
อื ม ค่ะหวยบ่แม่นเหยียบของเพิ่นล่ะบ่พี่น้อง
ครับ <chuckles> ได้ผลค่ะทุกคนสามารถเฮ็ดได้พื้นที่แม้จะบ่ถึงไอ้งานถึงไหนก็เฮ็ดได้นะคะหมายถึงแค่จะปลูกของกินของผักสวนครัวนี่เราสามารถเฮ็ดได้เบิดข้างๆบ้านแหละจั่งบ่ต้องไปหดไกล
ค่ะ
ถ้าว่าเราพื้นที่เราหลายเราก็ได้หดระยะย่างไกลเนาะ
อื
อันนี้คือเอาตักแป๊บเดียวเช้ามาก็10นาทีเราก็สามารถที่จะหดผักเราเสร็จแล้วจั่งซี้
ม โอ้หมายถึงว่าเอื้อยตักน้ำจากในคลองนี่ขึ้นมาหดผัก
แม่นค่ะก็ใช้ไอ้มันมีที่ตักเนาะเพื่อที่จะ
โอ้
นี่คืออุปกรณ์รดน้ำต้นไม้เราค่ะ
โอ้สมพ่อเอื้อยเพิ่นว่าได้สุขภาพพร้อม
อืม แม่นค่ะ
นี่คือการออกกำลังกาย
นี่คือการออกกำลังกายในตอนเช้าค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ10นาที15นาทีบ่เกินนั้นเราก็เสร็จนะคะมันบ่เป็นภาระมากมายนะคะ
ค่ะบอกง่ายๆว่ามันอยู่ที่แนวคิดแล้วก็เป้าหมายอีหลีเนาะเอื้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออขึ้นอยู่กับว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดแค่นั้นล่ะ
คุมื้อนี้ มี คนก็หันมาเฮ็ดตรงนี้หลายนะคะเว้าถึงว่าเพื่อแบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองอย่างงี้นะเพื่อความพอเพียงในครัวเรือนเราอะนะ
อื มค่ะเอาพี่กันคะพี่กันคิดว่าประโยชน์ของคลองไส้ไก่เนี่ยคือเราไปเห็นของคนอื่นเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่ามีประโยชน์จังซี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่พอได้แบบว่าเราเอามาลงมือทำเองเนี่ยพี่กันคิดว่าคลองไส้ไก่นี่มีประโยชน์อีหลีบ่
มีประโยชน์ค่ะประโยชน์หนึ่งก็คือเรามีน้ำที่มีจากปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยคือสามารถรดต้นไม้นี่คือให้ได้สมบูรณ์กว่าเราใช้น้ำบาดาล
อื
ล้วนๆนะคะมันจะมี
ม
อาหารปลาหรือหยังขี้อย่างงี้มันเป็นปุ๋ยในตัวค่ะสามารถใช่ค่ะ
น้ำขี้ปลาน้ำขี้กบ
แล้วก็มีปลูกผักบุ้งใส่น้ำเราก็ได้กินอีกทีหนึ่งอย่างงี้นะคะ
ค่ะ
ถึงจะนอกจากเลี้ยงปลาแล้วนี่คือมันมีประโยชน์ตรงนี้ค่ะตรงได้ใช้น้ำของปลาอีกทีหนึ่ง
โอ้สุดยอดแรงแล้วพี่กันคะบาดนี้การขุดคลองของเอื้อยขุดแนวใดเอื้อยนี่
นะคะ เริ่มแรกนี่ มันตรงนี้มันเป็นหินก็รถเพิ่นมา ขุดหลุมก็เลยให้เพิ่นลอกให้หน้าหินออกเนาะค่ะบัดนี้เราก็ลอกด้วยจอบเองอะค่ะเพราะว่ามันต้องเฮ็ดเพื่อให้มันเรียบเนาะค่ะเนาะก่อนจะปูผ้ายาง
ค่ะโอ้เว้าง่ายๆว่า
อันนี้ก็คือเฮ็ดเองค่ะ
ดินอยู่นี่เนี่ยคือเป็นหินเลย
แม่นค่ะตอนแรกอะต้องเอาแกบเอาหยังมาลงตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้มันปลูกผักปลูกหยังได้เพราะว่าดินที่เอามาถมมันเป็นหินปนเหนียวเนาะ
โอ
มันเฮ็ดยากแหน่นิดหนึ่ง
้ ค่ะ
ถ้าพื้นที่มันอาจจะบ่เอื้อแต่ว่าเอาเราก็สามารถเฮ็ดได้ค่ะพื้นหมายถึงดิน
อืม
เราสามารถเอาแกบเอานี่แหละเอาหญ้าทับๆกันไว้มันก็เป็นปุ๋ยได้ค่ะ
ค่ะ
ต้นไม้ก็งาม
เอื้อยคิดว่าเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาใหญ่บ่
ไม่ค่ะ เพราะว่ามันมีวิธีแก้หรือว่าปรับปรุงดินน่ะมันมี คุมื้อนี้ ใน YouTube ในหยังเนาะมันหลากหลายในวิธีการที่ว่าเราสามารถที่จะ เบิ่งแล้วก็เฮ็ดตามเขาได้มันได้ผลจริงๆ ได้ผลจริงๆอืม
ค่ะ โอ้เว้าง่ายๆว่าเกษตรนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดให้เราได้อยู่ได้กินเด้เอื้อยมันเหมือนเป็นยาชูกำลังพู้นเดะเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาเปิดประตู
ตื่นเช้ามาก็นำมานั่งเบิ่งกบเบิ่งปลาเดี๋ยว
แม่นบ่
<laughs> นั่งกินกาแฟก็เบิ่งเพิ่นไปก็เบิ่งต้นไม้ก็มีความสุขไปนะคะต้นไม้เฮามัน นุ่มมือมันก็ใหญ่ไป มีผักมีดอกไม้ให้ได้ชม เพราะว่าเป็นคนที่มักต้นไม้มักอะหยังปลูกแต่ว่า ถ้าปลูกหลายไปกว่านี้ปัญหาเพิ่นใหญ่ก็สิรกไปเนาะค่ะเนาะ <laughs>
ค่ะ อืมเอ้าพี่กันคะแล้วคลองเนี่ยขุดแล้วแต่งแล้วเนี่ยก็คืออันนี้คือปูผายางบ่คะเอื้อย
ปูค่ะปูพะยางค่ะ
ปู อืม
แต่ก็ หญ้าก็ขึ้นแน่มันก็เลยอาจจะมองเห็นเล็กน้อยนะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะอู้ก็พอดีตัวเพิ่นปิดผายางไว้เนาะค่ะเอื้อยเนาะ
ใช่ค่ะก็เฮ็ดให้ยืดอายุการใช้งานของพะยางไปนำนะคะที่หญ้าคลุม ถามว่ามันอาจจะบ่ดูเรียบแต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์คือหญ้าคลุมพะยางอีกทีหนึ่ง
ค่ะเอาหลายๆคนเห็นคลองของเอื้อยแล้วก็คงอยากจะถามว่าเอาแล้วน้ำล่ะคะ
น้ำมันนี่เราก็เอาจากน้ำบาดาลค่ะสูบขึ้นมาใส่เนาะ
อื ม
อาจจะ
ค่ะ
ถ้าไอ้นี่ก็คือจัก3มื้อเราก็เปิดใส่ทีหนึ่งเพื่อที่ให้มันระบายน้ำที่อยู่เดิมออกนำเพื่อกบปลาเราจะได้ มีสุขภาพที่ดี
เอื้อยดังไฟแม่เอื้อยเอื้อยขึ้นมาแล้วนี่ดังไฟเถอะแม่
<laughs> เพราะว่าเราต้องกินเอง <laughs> กบก็มักกล้องอีกต่างหากเด้นั่นบ่แม่นหนึ่ง
ป๊า ด โอ้ยก็อยากออกกล้องคือกันเด้นี่เนาะ
<laughs>
ป๊าดติโธ่อุ้ยปลาเพิ่นก็สิมาอยู่แต่หม้องนี้เนาะเอื้อยเนาะ อุ้ยเพิ่นเคยได้กินอยู่นี่บ่พี่หรือจั่งใดนี่
ช่วงเปิดน้ำค่ะเพิ่นจะมักมาเล่น มาเล่นน้ำก็เลยมาอยู่ทางพี่หลายจ้ะ
โอ้ค่ะโอ้นี่เนาะน้ำก็คือจะเปิดหม้องนี้ลงมาเลยนี่ค่ะบ่าวนิวเพิ่นเปิดให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยมาแล้วนี่ แม่นบ่
ค่ะถ้าเปิดน้ำเพิ่นจะก็จะกระโดดย้อนกลับขึ้นไปถึง้
โอ้ก็ โอ หมายถึงว่าเนี่ยล่ะเวลาฝนตกปลาก็จะบื้นก็สิเป็นแนวนี้เนาะค่ะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ มื้อเช้าก็บืนออกไปอยู่ข้างนอกพุ่นจนว่าโอ้ย
บื้นออกปุ๊บนี่เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ เป็นปลาแดดเดียวเป็นน้ำบัดนั้น
เป็นปลาแดดเดียวเลย ป๊าด อุ้ยอุ้ยตะอุ่นซ่อนแห้งเนาะค่ะเอื้อยเนาะ โอ้บัด
พอได้เบิ่งอยู่ค่ะพอได้เบิ่งก็เขาก็มีความสุขในแบบของเขาอะแหละ
ค่ะ อืมบัดนี้น้ำนี่จักมือเอื้อยค่อยเปิดลงคะนี่
ประมาณ3มื้อค่ะก็เปิดเพิ่มเข้าไปเพื่อมันก็จะระบายออกทางพุ่นมันจะต่ำกว่าเล็กน้อยนะคะเพื่อว่าให้น้ำ
โอ้
มันดันน้ำเก่าออกนะคะ
ค่ะเอื้อย โอ้สุดยอดอีหลีเลยเอาไอ้พี่กันคะบานนี้ให้สอบถามในเรื่องของการลงทุนเนี่ยค่ะเอ่ยว่าเนี่ยหลังบ้านเนี่ยค่ะส่วนหลายๆคนอยากได้ให้มันออกมาเป็นประมาณจังซี่นะคะเฮาควรจะ มีเงินทุนหลายปานใดเอ่ยเฮาก็สิเฮ็ดได้เอา
เว้าถึงของใส่ไก่นี่พะยางเฮาก็ซื้อมามันก็อยู่หลักพันพันกว่าบาทอยู่ค่ะพันเล็กน้อยเนาะ แล้วส่วนต้นไม้อิหยังนี่มันก็จะบ่ถึง บ่เกิน400-500ค่ะเอาทั้งเบิดเลยนะคะเว้าถึงโดยต้นไม้มันบางอย่างมันก็100กว่าบาทหยังอย่างบักม่วงหยังนี่แต่พวกผักเล็กๆน้อยๆเฮานี่มันถูกๆค่ะ10
อ่า
บาท20 บาทเฮาก็สามารถเอามาเฮ็ดพันธุ์ปลูกได้แล้วนะคะ
เอาพยางซื้อมาเอื้อยใส่เบิดบ่พันกว่าบาท
บ่ ไม่หมดค่ะเพียงแต่ว่ามันเฮาสั่งมาเกินเล็กน้อยเนาะแต่ว่าถามว่าให้หมดบ่เบิดค่ะบ่ถึงอาจจะบ่ถึงพันนะคะถ้าโดยราคาจริงๆค่ะเท่าที่ปูไปนี่บ่ถึงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเฮาใส่บ่เบิด
อุ้ย ใกล้สิได้แดดเดียวแล้วนี่เอื้อยมึงเพียละมาแล้ว <laughs> เพิ่นตื่นเสียงหนูหมูจับเพิ่นก็เลยประกล้าศกระโดดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่ค่ะก็แต่ว่าปกติเราจะกระโดดขึ้นเลยแล้วก็ลงมาใหม่
โอ้ ต้องจอบต้องจอบต้องจอบเนาะค่ะเนาะ เอาเว้าง่ายๆว่าลงทุนเนี่ย พอหาพันบ่เอื้อยเอานี่ซ้ำนี่
ก็จะอยู่ทั้งพันปลาก็น่าจะเกือบๆค่ะ
อืม
บ่ถึงเด้อค่ะบ่ถึง
ค่ะ
5,000ค่ะเพราะว่าพันปลาก็อยู่
บาน สมมุติว่าเราลงทุนไปเนี่ย5,000เนาะพี่กันคิดว่าสิ่งที่เราได้กลับคืนมาคุ้มบ่คะ
ค่ะ คุ้มค่ะ คุ้มใน แง่ของสุขภาพที่เฮาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากที่เฮาเลี้ยงเองหรือว่าปลูกเองมันก็บ่ต้อง สารเคมีอิหยังมันก็เฮาก็ควบคุมได้เนาะมันเป็นอิหยังที่เฮาควบคุมได้
ค่ะ
ค่ะเพื่อสุขภาพตัวเอง
ว่าง่ายๆย่างเข้าตลาดนี่จักเขาใส่หยังให้เรากินแหน่
แม่นค่ะอย่าง ผักชีผักหอมนี่เฮาเอามาใส่ตู้เย็นมื้อเดียวมันก็เปื่อยแต่ว่าอันนี้คือเฮาบ่ต้องตู้เย็นก็บ่ต้องแช่เฮาก็เก็บกินเลยอย่างงี้นะคะ
โอ้สุดยอดอีหลีเอาพี่กันคะในแปลงตู้เย็นข้างบ้านของพี่กันเนี่ยในการเลือกที่จะปลูกพืชเนี่ยเอาพี่กันเลือกปลูกหยังแหน่คะ
หลักๆก็พริก บักเขือนะคะ แล้วก็ถั่วพู ตะไคร้ข่า หน่อไม้ก็มียะนางมี อย่างอันนี้ก็เป็นผลไม้ก็เป็นเสาวรสเนาะค่ะมีถั่วพูเป็นผักถั่วบักแตงนี่คือปลูกตลอดค่ะเวลานั้นมามันแก่มันเฒ่าเฮาก็รื้อปลูกใหม่ค่ะจะเป็น
ค่ะ
หมุนเวียน
เอาเว้าง่ายๆว่าเอื้อยมักกินหยังเอื้อย
แม่นค่ะเจ้าของกินหยังปลูกอันนั้นปลูกทุกอย่างที่กิน อันไหนบ่กินก็บ่ปลูก
อันใดบ่กินก็จักสิปลูกเฮ็ดหยังแม่นบ่เอื้อย
แม่นค่ะบ่ อันไหนบ่กินบ่ปลูกค่ะก็เลยเห็นเท่าที่มีอย่างบวบกินบ่ได้ก็บ่ปลูกเนาะ
นี่ล่ะค่ะเป็นอีหยังให้กับอีกหลายๆคนเป็นไอเดียเนาะคืออย่าไปปลูกในสิ่งที่คนอื่นเขากินหลายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ปลูกในสิ่งที่เจ้าของกินนี่ล่ะเป็นหลักๆเนาะเอื้อยเนาะ
ใช่ค่ะ จังเฮาได้กินแน่นอนนะคะ
โอ้ยปลาพี่น้องยืนอยู่นี่ก็ออนซ่อนแต่ปลาเพิ่น ย่างไปหันก็ออนซ่อนกบ โอ้ แดดเดียวคักๆเลย <laughs> ถามเบิ่งตอนโดดว่าดิ เอาพี่กันคะ3-4 เดือนเนี่ยค่ะที่เฮาคลุกคลีอยู่กับ สวนหลังบ้านของเฮาเนี่ยเฮาเจอปัญหาอีหยังแหน่บ่คะเอื้อยในการแบบว่าลงมือเฮ็ดเกษตรใหม่ๆจังซี่นะ
ลงมือ ปัญหาก็คือมันก็มีปวดหลังปวดเอว <laughs> หมายถึงตอนเราเริ่มใหม่ๆมันก็ต้องขุดอะค่ะ ต้องขุดต้องหยังทุกอย่างเฮาต้องเพราะว่าการที่จะปลูกเฮาต้องมีร่องพื้นขุดหลุมมันก็ต้องขุดกว้างๆเพื่อที่จะมีหญ้ามีหยังไปลงไปข้างล่างเนาะมันก็เอามีบ้างต้องลงทุนลงแรงนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่แถมว่าอย่างอื่นมันก็บ่ได้มีหยังแต่ก็คือหน้าฝนมันก็จะมีหญ้าแน่ แต่เฮาก็ตัดความยาวเอาพอเวลาเบิดฝนจังซี่เฮาก็ถากได้จังซี่นะคะมันอย่างอื่นก็บ่มีหยังถ้าบ่ขี้คร้านเฮ็ดได้เบิดค่ะ
ค่ะ ปัญหาใหญ่นี่คือความขี้คร้าน
แม่นค่ะ <laughs> ถ้าบ่ขี้คร้านเฮ็ดได้เบิด
โอ
เพราะว่ามันบ่ได้มากมายขนาดว่า
้
ต้องใช้เวลานานในการดูแลนะคะ
ค่ะ
ตัวใหญ่ขึ้นนะ
อุ้ยปลาพี่น้องเมืองเอาเด้อนี่ <laughs> นี่ก็เป็นความสุขอีหลีเด้อเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
บ่เห็นเพิ่นโดดจักเทื่อ <laughs> เอาพี่กันคะพี่กันคิดว่าเนี่ยคนที่อยากจะเฮ็ดเกษตรคือพี่กันจังซี่นะคะตรงมีความพร้อมส่ำใดแน่เอื้อย
ก็ถามว่าพร้อมนี่ก็คือใจเท่านั้นเด้ค่ะ ใจ เงินนี่ก็เป็นรองเอาเฮ็ดส่ำกำลังเฮามีเนาะค่ะเนาะเว้าถึงว่า 4-5,000 ผู้ใดได้เงินหมื่นก็เฮ็ดได้อยู่ได้ล่ะค่ะ
แม่นบ่คะเอื้อย <laughs> บ่แม่นเอาเงินหมื่นมาเฮ็ดบ่นี่
<laughs> ถ้าเอาเงินหมื่นไปซื้อเลขเบิดมื้อนี้อาจจะบ่ได้ก็ได้
<laughs>
ถ้าบ่ซื้อเลขจักงวดหนึ่งอาจจะได้ของใส่ไก่ก็ได้เนาะ
โอ้แม่นอีหลีเลยเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะผู้เล่นก็เล่นเนาะเอาบ่เป็นหยังมักบ่คือกัน
ค่ะบอกง่ายๆว่าความอยากเฮ็ดเนี่ยคือที่หนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
เงินนี่เป็นรอง
แม่นค่ะความอยากเฮ็ดอยากที่มันเป็นความสุขที่เฮ็ดแล้วมันสำเร็จตามนี้นะคะเว้าถึงว่าอยากมีสวนเล็กๆนี่แหละคือเล็กๆจริงๆสวนข้างบ้าน
ค่ะ แต่สิ่งที่บ่เล็กนี่ก็คือความรู้สึกเนาะเอื้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ได้กลับคืนมาบ่เล็กเด้อค่ะพี่น้องเนาะ และสิ่งสำคัญนี่ก็คือลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้ออาหารของเราได้อีหลีเนาะเอื้อยเนาะ
ใช่ค่ะลดได้จริงๆค่ะ อย่างนี้แหละเราอยากกินเล็กๆน้อยๆบางเทื่อเราบ่ต้องกินถึง10 บาทเนาะอย่างบักถั่วนี่อยากกินแค่ฝัก2-3ฝักอย่างงี้เราก็เก็บกินได้แล้วบ่ต้องว่าต้องซื้อเป็น10 บาทอย่างงี้นะคะ
ค่ะ
มันก็ได้ช่วยได้เยอะค่ะถ้าผู้ใดอยาก มีความฝันหรือว่ามีความคิดอยากเฮ็ดมันก็สามารถที่จะเฮ็ดได้นะคะขอแค่ลงมือทำนะคะ
ค่ะโอ้ยสุดยอดอีหลีนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งบุคคลเด้อค่ะที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจเด้อค่ะสำหรับอีกหลายๆคนที่อยากลงมือทำนะคะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิลงมือทำแบบใด ก็แนะนำว่าให้เฮ็ดจากน้อยไปหาใหญ่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ตามกำลังเราด้วย
อันนี้เราก็แค่เฮ็ดแค่10 12 เมตรค่ะมันบ่ได้ยาวมันก็บ่ได้เป็นภาระมากมายนะคะ
ค่ะ สุดยอดเลย
ค่ะถ้าผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นไร่เป็นหยังมันก็นั่นคือก็อาจจะเป็นภาระนะคะเพราะว่าต้องดูแลต้องหยังอีก
ค่ะขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของแต่ละคน
ใช่ค่ะผู้เพิ่นเฮ็ดเพื่อที่จะ ขายหรือว่าหยังมันก็ต้องเฮ็ดเพิ่มขยายแต่นี่เราเฮ็ดเพื่อกินเนาะเราก็เฮ็ดได้ส่ำตามกำลังเรานี่แหละ
ค่ะ โอ้สุดยอดอีหลี
แต่เล็กๆก็ทำได้จ้า
จ้าเอาพี่กันคะสุดท้ายนี่อยากให้ฝากอีหยังถึงท่านผู้ชมที่เพิ่นมีพื้นที่หน่อยแน่ค่ะเอื้อยเอา
พื้นที่หน่อยมันก็บริหารได้นะคะมันขึ้นอยู่กันกับบริหารจัดการว่าเราจะจัดตรงไหนไว้ส่วนไหน เพราะว่าเอาถ้าปลูกหรือว่าจะเฮ็ดเนี่ยมันก็ต้องเบิ่งว่าบ้านเรามันเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะมันหนึ่งงานก็ทำได้ค่ะ
ค่ะอันนี้แฮ่งบ่ถึงหนึ่งงานเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะเพราะว่าปลูกบ้านไปแล้วก็ <laughs> เบิดหลาย
<laughs> เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนเนาะค่ะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
หลายคนยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของสิมาถูกทางบ่สิมักบ่กับเกษตรนะคะนี่คือเป็นพื้นที่น้อยๆนี่ล่ะเอามาเป็นทดสอบเจ้าของเนาะค่ะเอื้อยเนาะว่าเจ้าของ
ค่ะ
มาถูกทางบ่มักหรือบ่มัก
อันนี้ถูกทางแน่นอนค่ะสำหรับคนมักนะคะ
ถูกทางแน่นอน <laughs> เอาอันพี่กันคะถ้าแม่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากเนี่ยเข้าไปติดตามจังซี่นะคะความคืบหน้าเนาะของการลงมือทำของพี่กันจังซี่ติดตามได้ทางใดแน่ค่ะเอื้อย
<laughs> ส่วนมากลูกสาวเพิ่นจะลงนะคะแต่แม่นี่แม่บ่ค่อยได้ลงเฟซนะคะแม่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่เก็บเกี่ยวความสุขอยู่เงียบๆ
อ๋อ <laughs>
<laughs> แม่เป็นคนที่ว่าบ่ค่อยได้ลงเฟซแต่ว่าก็ที่อยู่ที่หยังก็คืออยู่นี่เลยอะจ้ะ
ค่ะโอเคค่ะพี่กันคะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาแชร์ตู้เย็นข้างบ้านเนาะค่ะเนาะที่สามารถสร้างความสุขมหาศาลเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจเนาะค่ะให้กับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการพี่กันคะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะเอื้อย
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สุดยอดบ่ค่ะพี่น้องคะ พื้นที่หน่อยๆนะคะ สามารถนี่แหละค่ะ สร้างเป็นแหล่งอาหารเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อกินแต่ละมื้อได้จริงนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงมือทำหรือบ่ทำแค่นั้นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ยากที่สุดที่เอื้อยเพิ่นบอกเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมสวนไหนเด้อค่ะ โปรดติดตามกันเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ